พากันไปเก็บหอยมาก่อยกินแรงเนาะโอ้โหว่าสีมีบอแต่ว่าสีรองไปเบิงจะสีไห,ห่ด้วยบยอยกกุใส่บอลไหนหอยวะโอ้โหใค้สีเอาอยูบ่บ้าน แถวไหไมันมีฮะ,ะ,าะยาง,งาก่อนดิไปทางนี่หรอโมฆ่าหัวเขาบ่านี่หั่ <c oughs> คือโบนี่อ่นโอ้ะังกันแง่มิเตอหยดยิ่งใหเดือนโอ้ปลาปลาปลาไปเด้อคุณ ไต่ป้าอีก่บ่เมือนเด้ไต่ก็พูดเลย